สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาทำแม่พิมพ์ หรือโม หรือจะเรียกว่าแม่แบบก็ได้ แล้วก็จะนำมาหล่อเป็นชิ้นงานไฟเบอร์กันนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านถามว่าเมื่อไหร่จะทำแม่พิมพ์และหล่อชิ้นงานแบบละเอียดสักที คลิปนี้เราก็จัดให้เลยนะครับ ดูคลิปนี้แล้วนำไปทำกันได้เลย ไม่ยากอย่างที่คิด ขอให้มุ่งมั่นและอย่าท้อเท่านั้นเอง เราจะทำงานไฟเบอร์อุปกรณ์แต่งรถ โดยใช้เบ้ากันรอยมือจับประตูเป็นต้นแบบ นำมาถอดแบบเป็นโมไฟเบอร์แบบแข็ง ที่จะได้งานที่มีความแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้หลายครั้ง โดยไม่ชำรุดเสียหายง่าย และนำมาหล่อเป็นชิ้นงานไฟเบอร์ได้ตามต้องการ เริ่มจากอันดับแรกเราต้องมีต้นแบบ ถ้าเรามีชิ้นงานอยู่แล้ว สามารถนำมาใช้เป็นต้นแบบได้เลย หรือจะมีการปรับเปลี่ยน เช่น มีการเจาะ การพอก ให้ได้รูปร่างที่เราต้องการ เรายังสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมาใหม่ โดยการปั้น สามารถใช้ดินน้ำมัน ดินเหนียว หรือจะเป็นโฟมก็ได้ เรามาเริ่มทำโมกันเลย โดยใช้กระดาษแข็ง หรือจะเป็นพลาสติกแข็งก็ได้ นำมาทำขอบของแม่พิมพ์ โดยการติดกาว อาจจะใช้กาวลาเท็กซ์หรือปืนกาวก็ได้ ใช้ดินน้ำมันอุดระหว่างต้นแบบและกระดาษแข็ง เพื่อเป็นการกันไม่ให้เจลโค้ทย้อนเข้าไประหว่างชิ้นงานและกระดาษแข็ง ในขั้นตอนการทำโม ทาวัสดุกันติด โดยใช้แว็กซ์และ PVA ใช้แว็กซ์ทาเป็นชั้นแรก โดยทาให้ทั่วชิ้นงาน เมื่อแว็กซ์แห้ง ใช้ผ้าเช็ดออก จากนั้นลงแว็กซ์ ทำแบบนี้วนไป 2-3 รอบ ทา PVA เป็นวัสดุที่ใช้กันติดต่อจากแว็กซ์ การใช้วัสดุทั้งสองชนิดนี้ร่วมกัน จะทำให้โอกาสที่โมติดกับต้นแบบมีโอกาสน้อยมาก ข้อควรระวังของการใช้ PVA ก็คือ เราต้องทาให้ทั่วชิ้นงาน ไม่ให้เกิดตามด หรือลักษณะของการที่เราทาไม่ทั่ว และต้องรอให้ PVA แห้ง จึงจะนำไปใช้ได้ ห้ามใช้ในขณะที่ PVA ยังเปียกๆอยู่นะครับ วัสดุที่ใช้นำมาทำแม่พิมพ์ หรือโม หรือแม่แบบ มีดังนี้คือเรซินไฟเบอร์กลาส gel coat โมโน ตัวม่วง hardener สี ใยแก้ว และผงทัลคัม ชั่ง gel coat ผสมโมโนประมาณ 5-10% ผสมตัวม่วงประมาณ 0.2% หรือผสมแล้วให้เกิดสีม่วงอ่อนๆเป็นอันใช้ได้ ผสมสี โดยใช้สีดำ เพราะเราต้องการให้โมเราออกเป็นสีดำ ใส่ตัวทำแข็งหรือ hardener ประมาณ 1% และคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ใช้แปรงทาให้ทั่ว ส่วนผสม gel coat จะทำหน้าที่เป็นผิวของชิ้นงาน หรือผิวของโม ทาแล้วไม่ไหล ช่วยเกาะกับพื้นผิวได้เป็นอย่างดี รอให้ gel coat แข็ง หรือเซ็ตตัวใกล้แข็ง จึงนำเรซินผสมกับผงทัลคัมอัตราส่วนประมาณ 2 ต่อ 1 คนให้เข้ากัน ผสมสีดำ และใส่ตัวทำแข็งประมาณ 1% คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ทาต่อจากผิวเจลโค้ท การใส่ผงทัลคัมจะมีส่วนทำให้ตัวชิ้นงานมีความแข็งแรงขึ้น แปะด้วยใยแก้ว แล้วทาส่วนผสมเรซินทับ ใช้แปรงจิ้มส่วนผสมเรซินให้ซึมลงไปในใยแก้ว การทำโม เราแนะนำให้สร้างโมที่มีความแข็งแรง การที่โมมีความแข็งแรง จะทำให้โมไม่บิดงอง่ายเวลาเราใช้งาน อายุการใช้งานของโมจะยาวนานมาก ไม่ต้องมาทำโมกันบ่อยๆ ส่วนจำนวนชั้นของใยแก้ว ยิ่งเราใช้จำนวนชั้นมาก โมยิ่งแข็งแรงมาก โดยปกติการทำโม เราจะใช้ใยแก้ว 3 ชั้นขึ้นไป เมื่อเรซินเริ่มเซ็ตตัวประมาณ 45 นาที เราใช้คัตเตอร์คมๆ ตัดขอบบริเวณที่ไม่เรียบร้อยออก ให้พอดีกับขอบของแม่พิมพ์ รอจนแม่พิมพ์แข็งประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วแกะโมหรือแม่พิมพ์ออกจากต้นแบบ ใช้กระดาษทรายขัดบริเวณขอบให้เรียบร้อย เราจะได้โมไฟเบอร์แบบแข็งสำหรับหล่อชิ้นงานไฟเบอร์ต่อไป ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำชิ้นงาน เริ่มจากการลงวัสดุกันติด ใช้แว็กซ์และ PVA เช่นเดียวกับขั้นตอนการทำแม่พิมพ์หรือทำโม การใช้แว็กซ์ต้องเป็นแว็กซ์สำหรับถอดแบบเท่านั้น ห้ามนำเอาแว็กซ์ที่ใช้กับงานรถยนต์อื่นๆมาใช้ แว็กซ์สำหรับถอดแบบจะมีคุณสมบัติการทนความร้อนที่ดี จึงช่วยป้องกันการติดระหว่างชิ้นงานและตัวโมได้ดี ทา PVA ให้ทั่ว ข้อควรระวังคือ เมื่อ PVA แห้งแล้ว ควรทำโมทันที อย่ารอจนกระทั่ง PVA เกิดการหลุดล่อนจากตัวแม่พิมพ์ เมื่อ PVA แห้ง ก็พร้อมใช้งานสำหรับการหล่อชิ้นงานไฟเบอร์ต่อไป ขั้นตอนการหล่อชิ้นงานจะคล้ายกับการทำตัวแม่พิมพ์ คือช่างเจลโค้ด ใส่โมโน ตัวม่วง สี และตัวทำแข็ง ทาลงบนแม่พิมพ์ การใช้สีที่ต่างกันของแม่พิมพ์และชิ้นงานทำให้เราสามารถดูได้ง่าย ว่าส่วนผสมที่เราทาลงไปทั่วชิ้นงานหรือเปล่า รอให้ชั้นเจลโค้ดแข็งตัว หรือเกือบแข็ง จากนั้นผสมเรซิน ผงเทาค่ำ สีขาว และตัวทำแข็ง คนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ทาต่อจากเจลโค้ด แปะด้วยใยแก้ว เราใช้ใยผ้าปิดชั้นสุดท้ายเพื่อความสวยงาม โดยชิ้นงานนี้มีขนาดเล็ก เราจึงใช้แค่2ชั้น เมื่อเรซินเซ็ตตัวแล้ว เราตัดบริเวณขอบที่ไม่เรียบร้อยออก ทำให้ประหยัดเวลาและแรงงาน ไม่ต้องเสียเวลามาเจียขอบ ตอนที่เรซินแข็งแล้ว ซึ่งจะแข็งมากๆ รอให้ชิ้นงานแข็งตัวประมาณ 2-3 ชั่วโมง ค่อยๆแกะชิ้นงานออกจากแม่พิมพ์ ขัดกระดาษทรายบริเวณขอบและผิวชิ้นงานให้เรียบร้อย เราก็จะได้ชิ้นงานไฟเบอร์ตามต้องการครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงแค่เราลงมือทำ ฝึกฝน เราก็ได้ชิ้นงานสวยๆ ที่เราต้องการแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ เราจะนำสาระดีๆ มาลงให้เรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับผู้อยากหัดทำ เรามีชุดไฟเบอร์สำหรับผู้เริ่มต้นจำหน่ายนะครับ ดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่าง และสั่งซื้อเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษา ไม่ทอดทิ้งแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ